สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง ออกมาหน้า พาบรรยากาศมื้อนี้จนอดเฮ็ดคลิปบ่ได้ค่ะพี่น้อง อยากให้มาชมบรรยากาศนำกัน ตามฉายาหมอลำเกษตรกร ทั้งหลังที่เห็นนี่นี่นี่อยู่หลังนี่คือ แผงโซลาร์เซลล์ ใช่ละ แผงพลังงานโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อน นี่ นั่นค่ะเถียงนา อยู่ท่ามกลางกอไผ่เบิ่งหน่อไม้กะยาวพี่น้อง มื้ออื่นเขาสิมาสับเราไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สาน้ำ ตอนนี้ปล่อยปลาดอกปีนี้เพราะว่าเจ้าของบ่ได้มาเฝ้ามีแต่ปลาธรรมชาติ เห็นบรรยากาศเราแบบ อดไม่ได้เลย ที่จะพามาชม คันแท่หน้าเริ่มหกอีกแล้ว พี่น้องเบิ่งเอาค่ะ บรรยากาศดีจังไดฟังเสียงนกฮ้อง เสียงนกฮ้องโจ้แจ้โจ้แจ้ เขางามบ่ นั่นนะคะต้นพะยุง ต้นยางนาที่ปลูกไว้ นี่แท่งน้ำครับพี่น้อง ครับ แท่งน้ำ เขา งามงาม งามตายาม มาแรงแบบ มันได้ มันได้ฟิวเลย ต้องจับกล้องขึ้นมาถ่าย ต้นพะยุงจนมาได้อยู่ห่มแล้วพี่น้อง น้องเริ่มใหญ่เริ่มโตแล้ว ต้นยางนาต้นว่าผักหวานไว้ใหญ่ได้ค่ะนี่ เอามาปลูกเองเด้กินแล้วก็เพาะแล้วก็เอามาปลูกเอง มูลใหญ่ๆน่ะ ต้องย้ำว่ามูลใหญ่ๆต้นพะยูงต้นยางนาแล้วก็ต้นแค่ แค่ปลาแค่ใหญ่ใหญ่สักใหญ่สักแล้วหลายปีแล้ว อืมฝนตก สองสามมือบางหัน น้องๆก็ฟื้นตัวว้าย ลูกข่อยสิตายทีนี่คือเป็นจังสั้น ลูกข่อยคือใบโลน เอ้าแม่นบ่คือโป่งขึ้นอยู่นี่แหละ หมายความว่าจังไดเนาะลูกสาว ต้นกระท้อนเด้นี่ อ่า จังไดจังค่อยวางสั่น ว่าแม่นรถจุกน้ำหรือจังได โอ้ยนี่แหละแนว ภาคภูมิใจโอ้นี่ว่าสิเอาน้องไว้เด้นี่ว่าสิเอาหน่วยไว้ อืม ว่าสิเอาลูกไว้ลองเบิ่งโอ้มาบ่งามแต่แม่เอ้ย น้องกระเจียวก็ มันเป็นถากหญ้าถือก ลมแรงๆแบบนี้ กระเจียว ปาด มุมนี้ก็งามจ้ะ <laughs> จ้างเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ ไว้ใส่ฝุ่นใส่หยังไว้ให้กันนั่นนะ ไว้ใส่ขี้งัวอยู่ใส่เออใส่ขี้งัวอยู่ ใส่อันนี้ไปให้น้องสิเนี่ย กำลังงาม ว่าจะเอาดอกบักม่วงไว้ ลองบักม่วงนอกฤดู สิน้องลองมึงนอกฤดูน้องกำลังออก อ่า ดูน้องกำลังแตกยอดแตกใบ อืม ต้นเก่านี่สมควรสิโละละมั้งหรือจังได พริกต้นเก่า เอาหยังมาปลูกแทนดีเนาะ เอา เฮ็ดหยังหั่น หลายติ กิเลสปะนะ <laughs> เฮ็ดอิหยังกันติ บักฮุงเตี้ยชุ่มแพพี่น้อง นี่ปลูกพริกไว้ปลูกน้องไว้ตามธรรมชาติ เตี้ยชุมแพ น้องกำลังขึ้นแล้วค่ะ โตเร็วๆนะคะลูก เว้ยห้อยห้อยงัวห้อยงัว ว่ามันสิเคี่ยกันกับเจ้าของงัวละติบาทนี่ เหยียบมันเหยียบ เป็นตะนายแท้ ปาดปุ่นกำลังแตกดอกแตกยอด ความสุข ถ้าเห็นแบบนี้แหละอดบ่ได้ที่สิ จับกล้องขึ้นมาถ่าย บอกพริกเริ่มติดไว้แล้วตัวเนี่ย เริ่มติดดอกออกผลแล้ว ดอกกระเจียวก็เริ่มออกดอกค่ะแต่ว่าดอกแรกพอท่านได้เก็บเพิ่นดอก เพิ่นบ่ทันอัวปานใด นี่เริ่มออกแล้ว เริ่มออกดอกกอนี้คือกอใหญ่กว่าหมู่ดิ อืมดอกใหญ่
ที่เขาใหม่สิมื้อ
หืม
ที่ยาเขาใหม่สิ
บัว ฉีดใส่
เห็นไหม
พวกนั้นน่ะ
นี่แม่นี่ เหลืองเหลืองอย่างนั้นอย่าง
เฟียง
ยังมาปกสิ
เฟียงมาปกไว้
ปกอย่าง
ปกกระเจียว บ่ให้หญ้าท่วมมันน่ะนะ หญ้าท่วมมันไว้เกินไปโพด พญาจารย์คือบ่ตัดบอกผักอีตูไป
โอ้ยตัดแล้ว
เตี้ย
แล้ว
ตัดเท่านึงแล้วมันบ่เนี่ย
เออตัดแล้วยังบ่ทันได้เบิดอยู่
มาตรฐานนี่ดิ ผักอีตู
ดอกมันตัดแตะมูเป็นดอกวะ
เออ งาม
มูมันกำลังเป็นดอกอีกแล้วนี่
เออมันงามไว้คักเนาะ แม่ม อืม น้องกำลังเป็นกำลังติดลูก นี่กำลังสิเอาไว้ครับพี่น้อง จะไว้ลองเบิง จะเป็นแบบใด น้องกำลังออกลูกออกผล เฮ้ยผักอีตูงามแห้ง ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อพี่น้องเอาไปใส่แกงใส่ออมน้ำกัดหน่วยซอยกัน อืมส อืมสะออนผักอีตู กำลังจะออกดอกโอ้ยอยากกินหนึ่งปลาเลยเนาะบ่ได้อะ อันนี้ต้นกระเจียวขาวกำลังแตก นี่ เอาไว้อ้อมต้นบะม่วงโอ้ยเดี๋ยวน้อยหญ้าก็จะเกิดอีกนี่ ก็จะได้จ้างเพิ่นที่หาวิธีแก้ปัญหาหญ้าอยู่ ที่แก้ปัญหาจังไดหญ้าสิบ่ได้เกิดไว้นี่ ต้นกระเจียวขาว หรือว่าดอกดินครับมื้อนี้ น้องอยากปลูกน้องอ้อมอ้อมอ้อมต้นบกม่วงไว้นะพี่น้อง นี่น้องกำลังเกิด น้องกำลังเกิดเอ๊ะมะม่วงก็กำลังผลิดอกออกผล โอ้ต้นนี้คือยอดงามแต่เนาะ เอ๊ะช่วงดอกนี่หัก หักลง นี่ นี่บักพริก โอ้ตัวนี้มันไว้สักหลากอยู่เดี๋ยวนี้ อืมหน่วยกำลังเป็นหน่วย นี่สวนที่ที่ว่าสิปลูกแตงโมค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ปลูกหรอกให้พี่สาวเพิ่นเฮ็ดไปก่อน อืมอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน คุ้มหญ้าไว้บ่ให้เกิดท่วมน้อง เดี๋ยวแต่ส่วนนั้นล่ะสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ซื้อผ้ายางมาคุ้มไว้ซะบ่ คือพยายามมาคุ้มกับบ่ได้คือเก่าหรอกเพราะว่ามัน ต้นต้นกระเจียวเนาะ นี่ต้องมาเฮ็ดอัน เฮ็ดบริเวณกับต้นกระเจียวไว้ ถ้าสมมติว่าสิใส่อัน คือนี้ยังก็ยาฆ่าหญ้า ต้องเฮ็ดไว้ไกลๆน้องบ่ให้ถึกน้อง เบิ่งกำลังออก ดอกแรกบ่ทันได้เก็บนะ กระเจียวหวาน กระเจียวหวาน มันกำลังงามพี่น้องโอ้ กำลังอัวขึ้นแล้วได้กินฝุ่นแล้ว อืม สวยสวยสวยโอ้ท่านนั้นบ่ได้ถึงตัวนี้ อืมแต่สะอ่อน มันกำลังเกิด แมงสิมายามหรือวะนี่ สิหายามากำจัดแมลงอีกแล้ว ต้นเก่าด้วยค่ะนี่พริกต้นเก่า พี่สาวเราปลูกไว้ พุ่มนี่นะสูงใหญ่เลย แม่บะเขือ ยังค่อยล้นนะสันเนาะนี่ เป็นโรคแนวใดล่ะ อืม อืมทั้งนี้เกิดดีตัวนี้ ต้นกระเจียวทั้งนี้เกิดดี กระเจียวขาว งามงามงามผักอีตู่งามมากเลย พี่น้องเอ้ย เอ้าเป็นได้บ่นี่แสง มืดเดี๋ยวมันมืดมันแจ้งเนาะ เป็นไดค่ะพี่น้องโอ้ยหน้าคนกันแล้วเอาเอาเอาโอ้ยหาหมองแสงก่อน อืม เฮ้ยบรรยากาศดีหลาย เห็นแล้วชื่นใจเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องคลิปนี้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องค่ะผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวมาด้วยค่ะบ้านหนองจันใต้ มารับเกษตรกรค่ะน่าจะวันที่สองค่ะบอสนัดซ้อมนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาลงไปแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกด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 และกดให้ด้วยนะคะรุ่งนภา ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สำบายดีค่ะ